สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคม มองตรงไหนอย่างไรก็ เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้นำเอามา ให้ท่านได้ชมหรือให้ท่านได้ค่อยๆศึกษานะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็ต้องบอกว่านะครับนอกจากที่จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับอ่าเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมก็ดีนะ หรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาหรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้อะไรต่างๆพวกนี้ครับนะแม้กระทั่งมีดปากกาสาลิกานะครับต่างๆที่ผมได้มาวางไว้ บนหน้ากล้องนะครับให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับนะ ก็แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้นะครับนะแกะ เขาเรียกว่า พ่อปู่ฤาษีนะครับนะเนี่ยเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แต่เป็นด้ามไม้แกะนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะเป็นไม้แกะนะครับ อ่าก็หลายท่านก็อาจจะไม่ได้เคยเจอเคยเจอไม่ค่อยได้เคยเห็นนะครับนะเป็นไม้แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ อ่าเป็นด้ามนะครับที่อ่าเป็นมีดที่ ขนาดพกพานะครับนะมีความยาวของ ด้ามและฝักเนี่ยก็อยู่ประมาณเก้านิ้วนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะเป็นมีดที่นิยมเป็นมีดพิมพ์นิยมต้องบอกว่านะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ใช้พกพากันว่ากันง่ายนะ นั่นแหละครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็รายงานตัวนะครับนะหรือว่ายินดีต้อนรับนะครับนะทุกทุกท่านนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสแล้วก็ที่ผมได้มีเวลานะครับนะ ที่จะนำเอามีดนะครับนะที่ผมได้รวบรวมนะครับที่ผมมีอยู่นะเอามาให้ท่านได้ชมเอามาให้ท่านได้ศึกษา หลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็อย่าถือว่ามาสอนกันนะครับนะ ก็เรียกว่าเอาสิ่งที่มีอยู่นะครับนะโดยเฉพาะ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มาแบ่งปันมาให้ท่านได้ศึกษานะครับส่วนผมเองก็จะ มีเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะครับก็เล่าสู่กันฟังไปนะส่วนท่านก็โฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะ เพราะว่านะครับนะผมเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะมาใช้คำว่ามาบอกมาสอนกันนะครับนะก็อยากจะสิ่งที่จะบอกท่านและจะบอกอาจจะสอนท่านได้ดีที่สุดนะครับก็คงไม่ใช่ ผมนะครับนะก็อยากจะให้เป็นนะครับเนี่ยครับสิ่งเนี่ยนะเปรียบ ก็เหมือนครูบาอาจารย์เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับนะที่ผมได้วางให้ท่านได้ดูนะถึงแม้ว่าบางเล่ม จะไม่ได้เปิดภายในให้ท่านได้ชมแต่ก็ได้ดูลักษณะนะครับได้ดูรูปแบบนะนะทั้งหมดนะครับที่วางไว้นี่ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นเลยนะ อ่านะครับจะวางให้ท่านชมก็ดีนะครับจะเป็นมีดสลิกาด้ามงาฝักงาหรือว่าจะเป็นมีดนะครับนะสลิกาด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นะก็ อ่าแต่จะเปิดให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นมีดอ่าเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ แกะของพ่อปู่ฤาษีเอาละนะครับพูดถึงมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ก็ จะมาให้ท่านได้ชมนะครับนะก็นี่นะครับนะ อ่าเป็นแบบนี้นะครับเป็นมีดด้าม อ่าไม้แกะนะครับนะแกะสลักด้วยพ่อปู่ฤาษี นะนี่นะครับนะดูตรงไหนอย่างไรก็มีความเข้มขังนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับถือว่า แกะได้งดงามพอสมควรนะครับเป็นศิลปะนะช่างชาวบ้าน นะครับเป็นศิลปะช่างชาวบ้านเดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะครับก็จะซูมนะซูมให้ท่านดู รูปลักษณ์ภายนอกนะครับนะซูมรูปลักษณ์ภายนอกให้ เห็นความชัดเจนก่อนนะว่ากันง่ายนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนะเป็น พ่อปู่ฤาษีนะครับ ถือไม้เท้านะถือไม้เท้านะครับเดินธุดงค์ นะเดินธุดงค์นะครับก็ถือว่า เป็นผู้ทรงศีลนะครับนะตามป่าตามเขาเนี่ยประมาณนี้นะครับนะท่านก็จะอาศัยอยู่ ตาม ภูเขานะครับหรือว่า ตามริมห้วยหนองคลองบึงประมาณนี้นะครับนะสถานที่สงบและก็ร่มเย็นว่ากันง่ายนะครับนะเดินป่าไปโปรด นะครับสรรพสัตว์ ทั้งหลายว่ากันง่ายนะครับนี่ก็เป็นพ่อปู่ฤาษีนะ ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเป็นมีดยุคต้นนะครับมีดยุคต้นเนี่ยก็ สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับนะบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับสร้าง ก่อนปีสองสี่ห้าศูนย์ด้วยซ้ำไปแต่ที่หลวงพ่อเดิมมาสร้างเป็นกิจจลักษณะจริงๆเลยเนี่ยก็ ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับนะ อ่าก็ทางด้านมีดหมอนะครับนะก็ถือว่าท่านเป็น พระนะครับเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะทางด้านเวทมนต์ต่างๆนะ ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าคนนะครับนะถ้าพูดถึงมีดหมอเนี่ยคนก็จะไปนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านจะมีความ เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความเข้มขลังเป็นพระเยสงฆ์องค์หนึ่งที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับใครๆก็ เป็นผู้ที่น่าเกรงขามนะครับเป็นคนที่น่า ต้องบอกว่าเป็น พระที่น่ารักนะครับนะไม่เคยไปตำหนิใครนะครับไม่เคยไปว่าใครนะครับนะมีแต่ความเมตตานะกรุณาทั้งนั้นเลยก็คือหลวงพ่อเดิมของเรานะครับ เอาละนะครับก็พอนะครับพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็มา ดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยเป็นกิจลักษณะนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดยุคต้นนะ อ่าเป็นศิลปะฝีมือชาวบ้าน นะครับนะพูดถึงฝีมือชาวบ้านนี่หลายท่านก็เกิดการ ลังเลเอะอาสงสัยอยู่ประมาณนี้นะครับนะก็บางท่านก็ไม่เชื่อว่าชาวบ้านนะครับจะมี ฝีไม้ลายมือนะครับนะต้องจะต้องถึงขั้นมาแกะมีดมาสร้างมีดมาตีมีดได้ประมาณนี้นะครับจริงๆนะครับที่เรารู้จักกันนะ ช่างที่เรียกว่าช่างยุคกลางนะครับนะ มีใครบ้างล่ะนะครับในช่างยุคกลางก็จะเริ่มตั้งแต่ช่างชิมขึ้นมาช่างสอน แล้วก็มาช่างแมนมาช่างไข่มาช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างชาวบ้านเหมือนกันนั่นแหละนะที่สำคัญเป็นลูกเป็นหลานของช่างชาวบ้านนะครับนะ เพียงแต่ว่าช่างยุคต้นนี่เราหลวงพ่อไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้เท่านั้นเองนะ จะถามว่าท่านมีฝีไม้ลายมือไหมนะครับนะดีกว่าคน ยุคปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะครับนะทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ นะทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับก็เนื่องจากว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับพูดถึง เวลาท่านไปท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวนะครับนะตามสถานที่สถานที่โบราณนะครับนะ วัตถุโบราณอย่างนี้นะอย่างเช่นถ้าเราไปทางอีสานใต้นะครับตั้งแต่ โคราชไปถึงบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษยันนู้นนะครับอุบลนะเราก็จะเห็นนะครับถ้าผ่านไปทาง บุรีรัมย์นะครับหรือว่าเมืองสุรินทร์เนี่ยเราก็จะไปแถวปราสาทเมืองต่ำนะหรือเขาปราสาทพนมรุ้งอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับ นั่นแหละครับเราก็จะไปชมนะครับเยี่ยมชมนะหินทั้งก้อนหินทั้งดุ้นนะครับขนาดใหญ่นะ ท่านเอาขึ้นไปก่อสร้างนะครับนะเป็นบ้านได้อย่างไรนะครับเป็นปราสาทได้อย่างไรประมาณนี้นะ ที่สำคัญนะครับในหินแต่ละก้อนนั้นก็ล้วนแต่ว่านะครับท่านได้แกะเป็นสลักนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับสัตว์ต่างๆหรือ เทวดานะครับหรือว่าเทพต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้นะนั่นแหละครับก็ เราจะได้ทราบว่าคน ยุคโบราณหรือเรียกว่าบรรพบุรุษของเราเอางี้ดีกว่านะครับนะ ท่านก็เป็นผู้ที่มีนะครับนะฝีไม้ลายมือก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ด้อยนะครับไม่ได้ด้อยนะเอาเอากันง่ายๆว่าเราเนี่ยนะครับที่มีความรู้ความสามารถทุกวันเนี่ยก็เกิดจากนะครับนะบรรพบุรุษของเราท่านได้เป็น ครูบาอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทนะครับเรื่องราวนะ ต่างๆเอาไว้ให้กับลูกกับหลานนะครับจนถึงทั้งปัจจุบันนั่นแหละครับจึง ทำให้พวกเรามีฝีไม้ลายมือนะครับนะเป็นช่างนะในยุคปัจจุบันอันนี้คือผม ย้อนไปนะครับนะ นี้เรามาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยนะ อ่านอกจากที่ผมได้เกริ่นไปให้ท่านได้ทราบแล้วนะครับในมีดหนึ่งเล่มนะครับนะจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ ส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของด้ามนะครับนะเป็นเรื่องของด้ามนี่นะครับที่ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะ ส่วนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของใบนะครับนะ พูดถึงฝักนะครับก็คงจะไม่ต้องบอกนะว่านะมีดยุคต้นเนี่ยก็มีอายุตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไปนะ มีตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไปนะครับนะ ก็เนื่องจากว่านะหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างมีดเอาไว้ตั้งแต่สมัยปีสองสี่ห้าศูนย์ว่ากันง่ายครับที่สร้างเป็นทางการเป็นกิจจลักษณะเลยนะก็จะปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับจนมาถึง ปีสองสี่เก้าสี่นะครับปีท่านมรณภาพว่ากันง่ายนะ ก็ รวมแล้วนะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะแบ่งด้วยกันเป็นสามยุคใหญ่ๆด้วยกันยุคที่หนึ่งเนี่ยก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะที่เขาเรียกว่ามีดยุคต้นนั่นแหละนะ ปีสองสี่เก้าปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับนะเป็นยุคที่หนึ่งนะเป็นยุคต้นนะครับส่วนยุคที่สองก็ตั้งแต่ปี สองสี่ เจ็ดสิบ นะครับนะปีอายุคต้นนี่สร้าง สองสี่ห้าศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ จาก สองสี่เจ็ดศูนย์ ไปถึง สองสี่แปดศูนย์ ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะ และจากมีดยุคกลางนะครับตั้งแต่ สองสี่นะ อ่าแปดศูนย์ ไปถึง สองสี่เก้าสี่ อันนี้เป็นมีดยุคปลายนะนั่นแหละครับก็แบ่งเป็นสามยุคใหญ่ๆด้วยกันนะ อ่านะครับนะนั่นแหละก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะโอเคนะครับพอพูดถึงนะอย่างที่ผมบอกนะสามส่วนนะครับนะเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆก็คือในส่วนของฝักแล้วก็มาในส่วนของด้ามแล้วก็สามก็ในส่วนของใบนะ พอพูดถึงใบเนี่ยผมก็อยากจะซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นนะ มีดเล่มนี้จะเป็นการตอกลายด้วยน่องสิงนะครับจะเป็นน่องสิงโบราณนะแต่ที่ผมบอกเป็นศิลปะเป็นฝีมือช่างชาวบ้านนะ ช่างชาวบ้านเป็นใครนะครับก็เป็นพระบุญบรรพบุรุษนะครับเป็นต้องรุ่นสมัยรุ่นปู่นะรุ่นปู่ของช่างยุคกลางนะ ถ้าดูแล้วนะครับฝีไม้ลายมือของท่านก็ไม่ได้ธรรมดานะ อ่านี่นะครับนะทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านนี่ก็ นะเป็นมีดที่เรียกว่าหาชมได้ยากนะครับนะเป็นมีดปรมาจารย์นะ ดูแล้วเป็นด้ามไม้ฝักไม้แต่ที่สำคัญก็เป็น เป็นด้ามแกะนะครับแกะสลักด้วยพ่อปู่นะพ่อปู่ฤาษีนะครับส่วนใหญ่ก็นี่ในยุคนั้นจะแกะด้วยท้าวเวสมั่งจะแกะเป็นปู่ฤาษีหรือจะแกะเป็น เขาเรียกว่าเป็นภาพต่างๆนะครับที่เป็น ครูบาอาจารย์นะครับในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับแต่ที่นิยมแกะกันมากที่สุดก็ จะเป็นท้าวเวสนะครับนะจะเป็นท้าวเวสหรือว่าจะเป็น เทพพนมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะแล้วก็มาพ่อปู่ฤาษีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ เอาละนะครับพอพูดถึงนะครับตรงนี้แล้วนะผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับจะใช้เวลาไม่เยอะนะก็จะให้ท่านดูในส่วนของ ภายในของฝักบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของฝักแล้วนะครับนะข้างนอกว่าเก่าแต่ก็ข้างในเก่ายิ่งกว่านะ อ่านะครับมีดเล่มนี้นะครับนะถ้ารวบรวมนะครับหรือถ้านับเป็นอายุนะครับนะก็อยู่ที่ร้อยกว่าปีอย่างที่ผมบอกนะถ้ามียุคต้นเนี่ยต้องร้อยกว่าปีขึ้นไปแต่ถ้ามียุคกลางเนี่ยต้องเก้าสิบนะครับนะเก้าสิบปีขึ้นไปนะถึงร้อยปีแต่ถ้าเป็นมีดยุคปลายเนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบกว่าปีประมาณนี้ นะครับแต่เล่มนี้นะครับนะที่ท่านชมอยู่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็เป็นมีดยุคต้นนะครับนะที่สำคัญเป็นศิลปะนะครับเป็นฝีไม้ลายมือของช่างชาวบ้าน หรือเรียกว่าเป็นช่างยุคต้นนั่นแหละนะ อ่านะครับท่านดูเลยนะครับท่านดูภายในนะจะเก่านะครับหรือจะใช่ หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับจริงๆก็บนใบมีดจะบอกท่านเอาไว้ชัดเจนนะที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับนะ ที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้นะครับที่เห็นนะครับเป็นผิวอย่างนี้นะครับที่อยู่กับผมมาเนี่ยมีเล่มนี้ก็อ่าสามสิบกว่าปีนะ ก็ผมก็จะชโลมน้ำมันมะกอกเอาไว้นะครับนะแล้วก็เก็บนะครับนะไว้ที่เซฟเป็นอย่างดีนะครับนะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะก็เนื่องจากว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ไม่ต้องก็ไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปอย่างนี้หรอกนะครับนะก็เราต้องการที่จะสะสมและเก็บอย่างเดียวนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับของดีนะครับนะอยู่กับผมคนเดียวถามว่ามันมีประโยชน์ไหม นะครับนะถามว่ามีประโยชน์นะครับนะแต่ถ้าจะให้มีประโยชน์ยิ่งกว่าเนี่ยผมว่านะถ้า ได้แบ่งปันนะครับนะถ้าได้แบ่งปันนะครับการแบ่งปันมันก็มีหลายอย่างนะครับนะก็คือมาแบ่งปันในเรื่องของความรู้ นะครับหรือแบ่งปันนะครับนะบางท่านก็ดูแล้วก็มาขอแบ่งนะครับก็มีนะครับนะก็จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าจะ Nakarin จะมีแบ่งไหม นะครับนะ แบ่งครับแบ่งนะครับแต่คนที่จะแบ่งให้ได้นั้นนะครับต้องมีความรู้ทางด้านมีดหมอบ้างนะครับนะอย่างน้อยๆต้องมีความรู้บ้างถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้เลยเนี่ยก็จะไม่รู้ญาตินะครับ ก็เนื่องจากว่าแบ่งไปแล้วเนี่ยมักก็จะมีปัญหานะ คนที่ไม่มีความมั่นใจนะครับนะอยากได้นะครับเอาความอยากอย่างเดียวมานำหน้าอย่างนี้แต่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยก็จะไม่แบ่งนะพอแบ่งไปแล้วปัญหาจะตามมานะ อ่า ก็หมายความว่าบางคนเนี่ยพอได้ไปแล้วก็ไปตะเวนนะครับนะไปเที่ยวถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะ การไปถามคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าท่านไปถามผิดคนนะก็หมายความว่าคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อันนี้จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกนะครับที่สำคัญเนี่ยท่านก็จะสูญเสียของดีๆไปประมาณนี้นะ เป็นนั้นว่านะครับนะถ้าจะแบ่งเนี่ยต้องแบ่งผู้ที่ มีความรู้และก็มีความรักความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ จริงๆผมเองเนี่ยผมเป็นสายเขาเรียกเขาเรียกว่านะเป็นสายพุทธคุณนะครับนะไม่ได้ เป็นพุทธพาณิชย์นะครับนะ ไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์แต่ถ้าเกิดใครต้องการนะครับเห็นว่านะครับนะ มีเขาเรียกว่ามองหาหรือว่ามีความรักความชอบนะครับนะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมอยู่นะ ถ้าอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับหรืออยากเป็นผู้ครอบครองก็ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีท่านก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ แต่ต้องมีความ รักนะครับมีความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับนะ ก็ผมเรียนท่านไว้แบบนี้แหละนะครับนะเพราะว่าผมเองนี่ไม่ใช่พุทธพาณิชย์นะครับเป็น สายพุทธคุณตรงๆเลยนะครับนะและที่สำคัญมีดแต่เล่มนะครับก็ไม่ต้องมาถามหาว่าผมมีใบรับรองไหมผมมีใบประกาศไหมไม่มีหรอกครับนะ เรียนท่านตรงๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกผมเน้นพุทธคุณนะ ผมเน้นตรงนั้นเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่านะก็เนื่องจากว่าทุกทุกเล่มนะครับทุกชิ้นเนี่ยที่ผมได้มาก็ล้วนแต่ว่าได้มาจากชาวบ้าน ผมก็ไม่เคยเห็นชาวบ้านคนไหนเขาพยายามที่จะไปดิ้นรนทำเรื่องใบรับรองนะครับหรือว่าใบรับประกันอะไรต่างๆพวกนี้ไม่มีนะที่สำคัญผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับนะ ผมต้องการของจริงต้องการของจริงๆนะครับจะไม่ได้ไปทำเหมือนกับ หลายๆท่านต้องการนะครับแต่ถ้าท่านต้องการในเรื่องของพุทธคุณนะครับถ้ามีความเชื่อมั่นในเรื่องของอานุภาพหรือว่าพุทธคุณนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับอันนั้นก็ เข้ามานะครับเข้ามาได้เลยนะ ส่วนใบรับรองอะไรต่างๆผมเองก็นะครับมีเพื่อนหลายๆท่านนะครับอยากจะให้ไปทำอยากจะให้ไป ออกใบรับรองนี้ผมก็ไม่ได้ไปดิ้นรนอย่างนั้นนะครับนะก็ได้มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นรักษาความเดิมๆเอาไว้ทั้งหมดนะครับนะเน้นในเรื่องของพุทธคุณเอางี้ดีกว่านะ นะครับจะไม่ไป เน้นในเรื่องของพุทธพาณิชย์อะไรนะครับนะเป็นบ้านๆนะครับถ้าใครอยากจะได้ของบ้านๆอยากจะได้ของจริงๆเอาไว้ใช้เอาไว้ในครอบครองก็นะครับนะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ วิธีการดูมีดนะครับผมจะเน้นท่านอ่านนะครับฝึกอ่านความเก่าฝึกอ่าน ความเป็นธรรมชาติฝึกอ่านความเป็นจริงนะท่านอย่าหนีความเป็นจริงนะครับบนโลกใบนี้นะ นะครับฝึกอ่านสิ่งเหล่านี้ให้เป็นก่อนนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับมีดยุคต้นเนี่ยนะถ้า นับอายุแล้วก็คือร้อยกว่าปีขึ้นไปนะ ท่านลองเอาสองสี่นะครับเอาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแล้วก็ลบด้วยสองสี่ห้าศูนย์นะ อ่านะครับสองสี่ห้าศูนย์เนี่ยถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยต้องร้อยกว่าปีขึ้นไปนะอ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นมีดยุคกลางเนี่ยก็ต้อง แปดเก้าสิบ ปีขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นมีดยุคปลายก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กว่าปีขึ้นไปประมาณนี้นะ อ่าแต่มันทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่นะครับแต่ละเล่มนั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาอย่างไรประมาณนี้นะก็อยู่ที่คนใช้อีกแหละนะครับนะ พูดถึงการใช้มีดนี่ก็ไม่ต่างกับคนที่มีอาวุธปืนถ้าท่านไหนที่เคยมีอาวุธปืนหรือใช้อาวุธปืนนะครับนะก็จะ ก็จะมีความเข้าใจในส่วนนั้นนะ อ่าก็เนื่องจากว่าปืนนี่เวลาเราใช้มาแล้วนะครับนะเราก็จะ มา อ่าเขาเรียกว่าชโลมน้ำมันมาทำความสะอาดนะทุกครั้งที่นำออกไปใช้นะครับนะเวลากลับเข้าบ้านหรือจะก่อนเก็บเนี่ยก็จะชโลมน้ำมันก่อนนะครับเช่นเดียวกันนะครับนะ เช่นเดียวกันพูดถึงมีดหมอเนี่ยหรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับนะ เวลา คนใช้นะครับเราพกพาออกไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยพอกลับถึงบ้านเนี่ยก็จะชโลมน้ำมันนะครับนะ หรือบางทีนี่นะครับนะไว้บนหิ้งนะครับนะก็ประมาณสามเดือนหรือหกเดือนอะไรต่างๆนี้เราก็มาชโลมนะใช้น้ำมันมะกอกนะครับถ้าจะให้ดีนะแต่บางท่านก็ถามผมมาถ้าเป็นน้ำมันอื่นได้ไหมอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะก็ผมบอกได้ได้ครับได้นะได้ทุกน้ำมันจักรน้ำมันที่ใช้กับพวกอาวุธปืนอะไรต่างๆนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะได้ทั้งหมดเลยแต่ว่า ผมเน้นก็คือในเรื่องของน้ำมันมะกอกก็เนื่องจากว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่มี เขาเรียกว่าพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับนะเรียกว่าเป็นเป็นน้ำมันที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวหรือเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืช นะ คนโบราณโบราณเขานิยมใช้กันว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็มาให้ท่านได้ชมนะ น่องสิงเป็นน่องสิงที่นะครับไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอนะครับนะเป็นน่องสิงแบบ เป็นฝีไม้ลายมือของคนยุคโบราณนะเป็นแบบนี้ นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะเป็นมีดขนาดพกพานะครับเฉพาะใบเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ ท่านดูจากนะครับใบมีดนะครับท่านจะเห็นว่าเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะครับนะสนิมทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ ล้วนแต่ว่ามันเกิดนะครับนะซึมจากภายในสู่ภายนอกนะมันเป็นสนิมแบบธรรมดานะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่บนปลายมีดนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นช่อฟ้ากนกนะครับนะพูดถึงช่อฟ้ากนกก็ บางท่านก็ถามว่ามันคืออะไรอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะครับนะก็ท่านถ้าเดินเข้าไปในวัดนะครับก็มองแหงนไปที่ หลังคาโบสถ์นะอันนี้อยู่ที่บนจั่วหลังคาโบสถ์เลยนะครับนะหลังคาโบสถ์เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่สาม step ด้วยกันก็คือหนึ่ง สอง สาม แต่ละ step จะมีช่อฟ้ากนกนะครับเอาไว้อันนี้ก็บ่งบอกถึง จุดสูงสุดของ พัทธเสมานะครับนะของพุทธเสมาว่ากันง่ายนะอันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับที่สำคัญนะครับร่องเลือด ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในหน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็น ศิลปะการตอกด้วยมือนะการตอกด้วยมือนะครับนะก็ ของจริงก็จะบ่งบอกท่านนะครับเอาไว้ให้ท่านได้ดูชัดเจนว่าการตอกก็จะไม่ได้เรียบเหมือนใช้เครื่องนะ ก็จะเห็นรอยเป็นหยัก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 เหมือนกับเกล็ดปลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็จะให้ท่านได้เห็นก็อันนี้ก็จะบ่งบอกถึง ศิลปะการตอกด้วยมือที่สำคัญนะครับน่องสิงนะน่องสิงก็จะ ไม่ได้เสมอนะครับไม่ได้เรียบกริบเหมือนกับการตอกด้วยเครื่องนะอ่าก็คืออันนี้คือก็จะบ่งบอกถึงการ เป็นมีดยุคต้นๆนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่สำคัญนะครับสามจุดที่ท่านได้เห็นอยู่ก็จะไม่ได้พบได้เจอกันได้ง่ายๆนะบน โคลนของมีดนะครับของใบมีดว่ากันง่ายครับเอาละก็พอดูใบเสร็จก็มาดูในส่วนของ กันรัดมีดบ้างนะครับนะ กันนี่ก็นะครับเป็นเปรียบเสมือนทองเหลืองนะครับนะแต่ก็ผสมด้วยเงินนะ ก็แปลกนะครับว่ายิ่งเก็บนานยิ่งสัมผัสนะครับก็เกิดเงาวับนะครับนะอยู่ตลอดเหมือนกับทองคำว่ากันง่ายเหมือนกับทองคำเลยนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ ยิ่งเก็บนานยิ่งมีความสุขใสมีความเงางามนะครับนะ ที่สำคัญนะครับเป็นจุดศูนย์รวมที่บรรจุมวลสารสำคัญทั้งหมดเอาไว้นะภายในนะครับเอาไว้ภายในนะ เมื่อบรรจุมวลสารเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะ แต่มีดยุคต้นๆส่วนใหญ่ก็จะมีปิดด้วยไม้นะครับนะอีกทีไม้ที่นำมาปิดก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์หรือเป็นไม้ที่เป็นมงคลจะเป็นไม้คูนมั่งไม้มะขามมั่งนะ ไม้มะยมมั่งนะครับแล้วก็ไม้ พยุงอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือแม้แต่ไม้พญางิ้วดำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็ จะนำมาใช้ในการปิดนะครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เรียกว่านะครับสำคัญไม่ได้แพ้จุดอื่นนะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้ามด้ามอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ มีความนะครับแกะสลักนะครับเป็นพ่อปู่ฤาษีเรียกว่า งดงามนะครับเรียกว่างดงามมากนะ มีดแบบนี้ก็ เรียกว่าเป็นมีดที่หาพบเจอกันได้ยากนะครับหาพบเจอกันได้ยากนี่ก็ยันเสียนนะครับยันเสียนของพ่อปู่เลยนะก็งดงามครับงดงามมากนะ เรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าเป็นผู้ที่นอกจากเป็นผู้ที่จะโชคดีแล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาค่อนข้างที่จะ สูงต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาก็ยี่สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะ สำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะทางช่อง YouTube ของผม นะ เมื่อชมแล้วนะครับเมื่อชมแล้วมันก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งก็ท่านไหนชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะ เมื่อท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเราหรือของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับนะเป็นมีดที่ที่สำคัญเป็นมีดที่หาชมได้ยากมีดแบบนี้นะ เป็นมีดคล้ายๆเป็นมีดชายธงนะครับนะแต่ก็แต่ก็จะมีความงดงามมากกว่านะครับมีทรงปลายเรียวนะครับนะ ดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความเก่าแล้วก็เต็มไปด้วยความ ธรรมชาติแล้วก็เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะก็เป็นอันว่านะครับก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube นะครับของผมเอง อนอกจากที่จะเห็นว่าดีกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับนะก็ติดตรงไหนถ้าดูแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะ ท่านก็สามารถที่จะกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมได้นะครับทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ